ตอนนี้บ่าวอีทเริ่มปล่อยตัวแล้วครับผม รอบแรกครับผม โอ้ บ่าวเอ็มก็เข้าโค้งคมแท้ บ่าวเอ็มเข้าโค้งได้คมมากครับผม โอ้ โอนเอ็นขนาดเลย ตอนนี้บ่าวอีทน่าจะอยู่แถวๆ บ้านด่านเม่นครับพี่น้อง เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ครับผม เพื่อลัดไปน่าจะหลวยครับผม เส้นทางยุทธศาสตร์ เส้นทางยุทธศาสตร์ โอ้ย ลิ้นพันกัน <laughs> แล่นงานหักโหมหลาย พักผ่อนบ่เพียงพอครับพี่น้อง เส้นทางยุทธศาสตร์ ลัดเลาะตะเข็บชายแดนไปครับผม กว่าสิเว้าได้ โอ้ สงสัยภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงครับผม ภาษาไทยของบ่าวอีทไม่ค่อยแข็งแรง ตอนนี้บ่าวอีทก็จี้บ่าวเอ็มมาติดๆ ครับผม ใช้ความเร็วอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมตอนนี้ หาจังหวะแซงไม่ได้ครับผม เพราะมันเป็นเส้นทาง มันทางเล็กครับผม ไม่ต้องแซงกันครับผม ค่อยๆ ขับตามกันไปเรื่อยๆ ครับผม ปกติจะโทรคุยกันตลอดเวลาครับผม ต้องมีไลน์กลุ่มครับผม สร้างไลน์กลุ่มคุยกันตลอดครับผม เพื่อว่าจะได้รู้ว่าข้างหน้ามีอะไรปลอดภัยหรือไม่ เขาจะให้สัญญาณเบรกหรือว่าให้สัญญาณแซงครับผม คันข้างหน้าจะเป็นคันบอกครับผม สำหรับคันหลังที่วิ่งตามก็รอฟังคำสั่งครับผม ต้องคุยกันตลอดเวลาครับผม เพื่อความปลอดภัยครับผม ถ้าเฮาบ่คุยกันนะพี่น้อง เฮาบ่คุยกัน ก็คือจั่งบ่าวอีทตอนนี้บ่ได้คุยกับไผเนาะ ก็ต้องหมั่นดูไฟท้ายของเพื่อนให้ดีครับผม เขาจะเบรกหรือเขาจะเร่งเครื่องครับผม ต้องหมั่นดูตลอดเวลาครับผม ถ้าไม่ดูไม่ได้ครับผม เผลอนิดเดียวไม่ได้ครับผม เดี๋ยวชนท้ายเพื่อนครับผม บ่าวอีทอะทิ้งระยะห่างอยู่ครับผม ประมาณ 40-50 เมตรครับผม ประมาณ 40-50 เมตร เพื่อเว้นระยะเบรกครับผม เพราะว่ารถเขาใช้ความเร็วบ่สูงนะครับพี่น้อง ใช้ความเร็วประมาณนี้ วิ่งแค่นี้เบรกอยู่ครับผม แต่ถ้าใช้ความเร็วเยอะกว่านี้ เบรกไม่อยู่ครับผม เบิ่งเถอะพี่น้อง ขนาดรถเล็กสวนมาครับผม บ้านห้วยเดื่อ สะพานนี่บ่ธรรมดานะพี่น้อง อึ๊บ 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 นี่แหละครับผม ที่บอกว่าไม่ธรรมดาผม กระเด็นกระดอนกันไปทีเดียว วันนี้ก็วิ่งสองเที่ยวเหมือนเดิมครับผม น่าจะหลวยหนึ่งเที่ยว เที่ยวแรกครับผม กำลังเริ่มปล่อยตัว จะบ่ายโมงแล้วตอนนี้ เที่ยวที่สองกลับมาก็ใส่มันไปลงที่สำโรงครับผม เที่ยวที่สองกว่าจะถึงสำโรงก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับผม บางวันเหนื่อยมาก กลับมาไม่ถึงบริษัทครับผม จอดนอนอยู่แถววารินครับพี่น้อง เมื่อยแฮงครับผม ช่วงนี้งานแน่นครับผม ช่วงนี้ บ่าวเอ็มจะไปยังไง บ่าวเอ็ม ใช่บ่าวเอ็มหรือไม่ ถ้าบ่แม่นบ่าวเอ็มกะอีกคันหนึ่งครับพี่น้อง มันละสีเดียวกันครับผม จำไม่ได้ผมว่ารถใครเป็นรถใครครับผม ขนาดอยู่ด้วยกันมา โอ้ จักเดือนเลย แท็กซี่ออกมานี่พี่น้อง มอสิ 2 เดือนแล้วบ่ ยังจำบ่ได้อยู่ว่าผู้ใดขับคันใดแน่พี่น้อง เพราะว่ามันลายเดียวครับผม แตกต่างกันเฉพาะทะเบียนครับผม ทะเบียนต่างกัน แต่ก็จำไม่ได้หรอกครับผมว่าคนไหนขับทะเบียนไหน แต่ถ้าเป็นคนละสีน่ะจะจำได้อยู่พี่น้องว่ารถคันไหนทะเบียนหยัง ทะเบียนหยัง สีใดนะพี่น้อง เขาจำสีเอานะครับผม คือจั่งสูตรของบ่าวอีทนี่ บ่าวอีทจำได้เบิดทุกคันครับผมว่าใครบ้างที่ขับทะเบียนไหนครับผม เพราะว่าสีมันต่างกันครับผม เราจำเฉพาะสีและก็ทะเบียนครับผม อย่างแท็กซี่นี่แล้วรถได้พี่น้อง เพราะมันสีเดียวกันครับผม โอ้โห มีมอไซค์อยู่ข้างหน้าครับผม หลบมอไซค์ครับผม โยกขวาออก มอไซค์ก็สวนมาเหมือนกันครับผม จำเป็นต้องหลบครับผม โอ้โห ว่าไง มีรถอะไรมาครับผมตอนนี้ มีรถตู้มาครับผม บ่าวอีทจะทำยังไง บ่าวอีทจะทำยังไง โยกหลบครับผม โยกหลบมอไซค์ รีบเข้าครับผม รีบเข้า ห่างพ้นหรือไม่ ห่างพ้นหรือไม่ ห่างพ้นครับผม <laughs> ทิ้งห่างอยู่ครับผม ห่างอยู่ ห่างอยู่พี่น้อง มันจำเป็นต้องหลบจริงๆ ครับผม เพราะว่าเส้นทางไม่มีไหล่ทางครับผม ไม่มีไหล่ทางให้มอไซค์วิ่ง อย่างว่าแหละครับผม เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ครับผม ระวังช้าง แล่นมานี่ ปีที่ 3 ปีที่ 4 เลยพี่น้อง บ่ได้ช้างบ่โตอยู่ ขนาดหนูจะแล่นข้ามทางยังบ่เห็นเลยครับพี่น้อง มันขึ้นภูหมดแล้วครับผม มาดูเข้าโค้งครับผม เข้าโค้งได้คมหรือไม่ นี่ เหยียบเส้นเหลืองไปเลยพี่น้อง โอ้โห เข้าโค้งคมมากครับผม เข้าโค้งคมมาก มอไซค์ก็หลบกันไปแถบครับผม เพราะมอไซค์เขากลัวเบียด กลัวจะเบียดไปหาเขาครับผม รถพ่วงครับผม รถพ่วง พ่วงข้าง เราไม่ได้ใช้ความเร็วมากครับผม เต็มที่ก็ 60 กิโลเมตร 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โอ้ย บ่าวอี๊ดรวนแฮงเลยพี่น้อง จั่งว่าบ่าวอี๊ดบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปดิพี่น้อง เพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอครับผม กว่าจะได้นอนก็ 4-5 ทุ่มทุกวันครับผม ตอนเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้าอีก เข้าเขตหมู่บ้านแล้วครับผม ค่อยๆ ชะลอชะลอครับผม สะพานข้างหน้าอันตรายครับผม เบิ่งเด้อพี่น้อง สะพานข้างหน้า มันมองไม่ทะลุครับผม มองผ่านไม่ได้ครับผม และก็มันจะเป็นลักษณะหักศอกครับผม ใจเย็นใจเย็นครับผม เผื่อมีรถสวนมาครับผม ห้วยทรายน้อย ถ้าเฮาเลี้ยวชิด ชิดเกินไป ล้อตัวลูกจะไปเบียดกับไอ้ฟุตบาทสะพานครับผม เดี๋ยวยางจะระเบิดได้ครับผม เราต้องเผื่อหางเลยครับผมนิดนึง เหยียบเส้นเหลืองมาครับผม ถ้ามีรถสวนมาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผม เพราะเผื่อตัวลูกครับผม ถ้าไม่เผื่อตัวลูกเนี่ยยางจะระเบิดครับผม ถ้ายางระเบิดเนี่ยมีโอกาสรถคว่ำได้ครับผม เดี๋ยวจะปีนไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปเหยียบฟุตบาทครับผม เดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์ดราม่าเข้ามาอีกครับผมว่าขับรถเร็วในหมู่บ้านครับผม มันไม่เร็วหรอกครับผม มันคันใหญ่ ลมมันก็ตีแรงครับผม เบิ่งจากการผ่านต้นไม้ครับพี่น้อง ดูจากลักษณะผ่านจากต้นไม้ผม โอ้ รถผมกำลังเหลือครับพี่น้อง รถคันข้างหน้า รถคันข้างหน้า ไปได้หรือเปล่า ไปได้หรือเปล่า กด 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 จ้าแท็กซี่กด จ้าแท็กซี่กด ผมจี้มาติดติด จี้มาติดติด เพราะรถผมกำลังเหลือครับผม กำลังเหลือ คนแรงกว่ารถครับผม รถ 360 แรงม้า บ่าวอี๊ดบวกอีกไป 500 แรงม้า เป็น 800 ก็ 860 แรงม้าครับผม ตอนนี้ว่าไง ว่าไง เหยียบ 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 จะต้องเหยียบ ถ้าไม่เหยียบผมจะชนท้ายครับผม เพราะผมจะถอนตอเหมือนกันถ้าไม่เหยียบ <laughs> ถ้าบ่เหยียบบ่ได้นะพี่น้อง ผมสิถอนตอครับผม ถ้าไปไล่เกียร์ขึ้นนี่ถอนตอนะครับผม ฮู้จักบ่พี่น้อง ถอนตอเป็นยังไงครับผม ถอนตอก็คืออาการรถขึ้นมอไม่ได้และหมดกำลังครับผม และก็เปลี่ยนเกียร์ก็จะไม่ขึ้นครับผม ต้องไปขึ้นเกียร์ 1 หรือว่าเกียร์พิเศษครับผม ต้องขึ้นเกียร์ต่ำเท่านั้นครับผม เขาก็เลยเวลาเจอมอหรือว่าเจอเนิน เขาจะเหยียบส่งครับผม สาเหตุของคนขับรถพ่วงทำไมต้องขับเร็วเวลามีเนินมีไอ้นี่ครับผม เพื่อจะส่งให้มันพ้นครับผม มันอาจจะขัดแย้งกับทฤษฎีที่เขาสอนมาผม แต่ว่าทฤษฎีมันใช้กับหน้างานจริงไม่ได้ผม โอเค เข้าใจไหม มันก็เลยต้องจำเป็นต้องขับแบบนี้ครับผม เพราะอีกอย่างรถมันกำลังเครื่องมันน้อยครับผม 360 แรงม้า ที่ไปเทียบกับ 500 600 แรงม้าไม่ได้ครับผม ค่อยๆ คลานลุยลุยลุยขึ้นนะพี่น้อง ไม่ได้ครับผม น่าจะหลวย 56 กิโลเมตรครับผม จะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งครับผม 56 กิโลเมตร บ่แม่นครึ่งชั่วโมงเลยพี่น้อง ชั่วโมงครึ่งครับผม เพราะว่ามันวิ่งเร็วไม่ได้ครับผม อีกอย่างโค้งก็เยอะด้วยครับผม โค้งนี่เยอะมากครับผม ต้องขับตามกันไปแบบนี้ แซงก็แซงไม่ได้ครับผม ขนาดรถสวนมายังหลบลำบากเลยครับผม ถ้ามีรถพ่วงสวนมาเนี่ย กระจกแทบชนกันครับผม ตามมาติดๆ ครับผม มาเจอโค้งอีกแล้วครับผม โค้งไม่ใช่โค้งธรรมดา โค้งขึ้นเนินอีกครับผม บ่าวอี๊ดสงสัยต้องค่อยๆ คลานขึ้นครับผม ค่อยๆ คลานขึ้นเกียร์ต่ำครับผม ถ้าขึ้นเกียร์สูงไปเดี๋ยวจะยัดเกียร์ผิดจังหวะครับผม นั่น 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 ว่าไงครับผม ว่าไง ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ 7 ครับผม เกียร์ 7 รถมาอยู่ที่เกียร์ 6 ครับผม เกียร์ 6 ขึ้นได้หรือเปล่า เกียร์ 6 ขึ้นได้หรือเปล่า มาดูครับผม เกียร์ 6 จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับผม รถมาที่เกียร์ 5 แล้วครับผม เกียร์ 5 รอบอยู่ที่ 1,500 รอบครับผม เพราะว่ามีคันหลังตามมาครับผม คันหลังก็ตามมาติดๆ ครับผม ตอนนี้เราต้องกดออกครับผม เราต้องกดออกให้ได้ครับผม เพราะถ้างั้นคันหลังจะถอนตอครับผม เผื่อต้องให้เพื่อนขึ้นได้ด้วยครับผม ถ้าวิ่งขึ้นได้คนเดียวเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เล่นด้วยนะครับผม ถ้าเราขับรถเป็นขบวนเราต้องเว้นระยะให้เพื่อนด้วยครับผม เผื่อเพื่อนเขามาเร็วกว่าเราครับผม เพราะว่าถ้าเขาบ่ได้คุยโทรศัพท์กันเนี่ย เขาอาจจะมาเร็วหรือมาช้า เราก็ไม่รู้ครับผม เราต้องคุยกันตลอดเวลาครับผม เดี๋ยวบ่าวอี๊ดสักพักหนึ่ง ถ้ามันถึงเส้นทางที่ยากจริงๆ ก็คงจะต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม เพราะต้องเข้าไปคุยโทรศัพท์ในไลน์กลุ่มครับผม เพราะเส้นทางมันอันตรายครับผม มันอาจจะเกิดการชนท้ายกันเองก็ได้ครับผม อีกอย่างหนึ่ง มอทรงมอไซค์ออกจากซอยมา ต้องมีคนบอกครับผม เราถึงจะรู้ เห็นไหมพี่น้อง รถอย่างเช่นพวกเครื่องจักรหนักแล้วครับผมเนาะ เขาจะมีวิทยุสื่อสารครับผม เขาจะคุยกันตลอดเวลาครับผม ตอนนี้ถึงบ้านพลาญชัยแล้วครับผม อีกหน่อยก็จะโค้งเยอะครับผม โอ้โห เข้าโค้งได้สวยงามมากครับผม เฉียบ เบาๆ ครับผม เริ่มเข้าหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวมันจะหงายง่องครับผม บ่าวอี๊ดก็บอกพี่ๆ คือขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เลยครับผมเด้อ รวนแล้วครับผม เริ่มรวนแล้ว แล่นงานมื้อละสองเที่ยวสามเที่ยวพี่น้องเอ้ย พักผ่อนอย่างไรต้องพักผ่อนสักสองมื้อสามมื้อ บ่ได้เจอสิกลับมาคืนนี่ครับผม สมองเบลอไปละ ไปลูกพี่ ไปไปไป <coughs> ระวังครับผม มีมอไซค์ข้างหน้าครับผม ดูเหมือนจะเลี้ยวขวาครับผม จริงๆ ด้วยครับผม ต้องให้สัญญาณครับผม เพราะเรามาติดๆ ครับผม เคาะแตรครับผม เป๊กๆ อย่าไปบีบลากนะครับผม ถ้าบีบลากเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตกใจครับผม เดี๋ยวจะสะเดิดครับผม สะเดิดบิดมอไซค์ล้มอีกครับผม เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุครับผม เราต้องเคาะเอา แป๊กๆ แป๊กๆ พอครับผม บ่แม่นว่าติดมาแล้วอยู่บีบแป๊ก บ่แม่นนี่พี่น้อง การใช้แตรลมครับผม ต้องใช้ให้เป็นครับผม นี่แหละพี่น้อง ทฤษฎีกับปฏิบัติมันต่างกันครับผม ทางทฤษฎีนี่ผิดกฎหมายครับผม ถ้าติดแตรลม แต่ถ้าบีบแตรปิ๊ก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  เขาบ่สนใจเฮาหรอกพี่น้อง บ่ได้ยินครับผม เพราะมอไซค์เขาขับ บางทีเขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกครับผม ลมพัดหูนะพี่น้องเนาะ ลมพัดหูครับผม ไม่ได้ยินครับผม เขาบีบแตรอยู่ข้างหลัง ต้องใช้แตรลมเท่านั้นครับผม เป๊ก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  เมื่อยครับพี่น้อง แล่นเส้นทางนี่ครับผม กว่าจะไปถึง กว่าจะได้ลงครับผม อีกจักหน่อยทางข้างหน้าแฮงแล่นยากแฮงครับพี่น้อง แถวๆ ที่เขาเฮ็ดนาปีนาปังนะพี่น้อง บ้านนี่ยังเนาะ โค้งหลายๆ นะครับผม วิ่งยากมากครับผม โอ้ ผู้ใดเนาะอยู่ข้างหน้าผมนี่เนาะ เข้าโค้งได้คมมากครับผม แต่ก็ไม่คมเท่าไหร่ครับผม เพราะเหยียบเส้นเหลืองอยู่ครับผม อุ้ย คานโกยๆ พี่น้อง ผู้ใดเนาะ รถบ่าวอี๊ดกำลังเหลือครับพี่น้อง กำลังมันเหลือครับผม หนีผมให้ออกครับผม ต้องหนีผมให้ได้ครับผม เพราะผมตามมาติดๆ หมั่นดูไฟท้ายเพื่อนดีครับผม เดี๋ยวเขาจะเบรกกะทันหัน เราจะเอาไม่อยู่ครับผม เดี๋ยวจะชนท้ายเพื่อนครับผม โอ้ย ล้วนขนาดบ่าวอี๊ดเนี่ย ตาก็จะมืนไม่ขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ มื้อนี้นะพี่น้อง ล้วนแฮงมื้อนี้ ทุกวันก็ไม่หนักเท่านี้ครับผม แต่ก็ใส่มานี่เป็นเดือนแล้วพี่น้อง วันละสองเที่ยวมา จะหมดเดือนแล้วครับผม เริ่มเกิดอาการเหนื่อยล้าแล้วครับผม เหนื่อยล้าสะสม บางมื้อบ่ได้อาบฮอดน้ำพี่น้อง บางมื้อน่ะนอนอยู่พู้น อยู่วารินพู้นครับผม ไม่ได้อาบน้ำเลยครับผม เบิ่งดิพี่น้อง ขนาดแซงกับหกล้อครับผม เหลือกันแค่นี้แหละครับผม ระยะแซง แต่ถ้ารถพ่วงกับรถพ่วงด้วยกัน โอ้ย กระจกแทบชนกันครับผม นี่ข้างหน้านี่เริ่มโค้งเยอะแล้วครับผม โค้งเริ่มเยอะแล้วข้างหน้า กล้องหน้ารถบ่าวอี๊ดเนี่ยต้องเปิดให้ทำงานตลอดเวลาครับผม ลืมบ่ได้ครับพี่น้อง เพราะจำเป็นมากครับผม และสำคัญมากครับผม เผื่อมีอะไรกะทันหันครับผม เราจะได้มีไฟล์ภาพวิดีโอครับผม ข้างหน้าก็เป็นโค้งอีกครับผม โค้งแล้วก็มีสะพานครับผม โค้งซ้ายลงสะพานแล้วก็โค้งขวาครับผม ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับผม เส้นทางนี้ เริ่มเข้าโค้ง เริ่มเข้าโค้งซ้ายแล้วครับผม เริ่มเข้าโค้งซ้ายแล้ว เข้าโค้งได้คมมากครับผม เข้าโค้งได้คมมากครับผม ต่อไปนี้ก็สะพานครับผม สะพานมีหลุมครับผม เบรกแล้วครับผม <laughs> เมื่อวาน เมื่อก่อนบ่าวอี๊ดถ่ายไปบ่เบรกเลยครับพี่น้อง รถกระบะโตนลงสะพานนี่นะครับผม ตั้ม ไม่เบรกเลยครับผม นี่คอสะพานครับผม นี่คอสะพานตรงนี้แหละครับผม มันเป็นหลุมครับผม มันเป็นหลุมอยู่ที่คอสะพานครับผม เวลารถเปล่ามาเนี่ยกระเด็นกระดอนครับผม เจ้าแท็กซี่กดแล้ว เจ้าแท็กซี่กดแล้ว เพราะมองเห็นผมมาติดติด ติด ติด ผมติดแท็กซี่ครับผม โอ้ย เบิดซ้ำเนี่ยพี่น้อง เทื่อหน้าบ่าวอี๊ดต้องออกก่อนเขาเด้ครับผม แท็กซี่หมดครับผม มีอะไรอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า มีอะไรอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า โยกออกแล้ว น่าจะมีมอไซค์ครับผม มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ รถกรมทางหลวงครับผม หลบครับผม หลบ หลบ รีบหลบรีบเข้าครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ทางเริ่มวิ่งยากแล้วครับผม เริ่มแคบลงแคบลงแล้วครับผม ขอบคุณครับ